บันทึกติ้งไหฝูเซิง อี พี ที่ สิบสอง ตอนจบ เปิดเรื่องมาเราก็จะได้เห็นเทพหมาป่ากับเทพกวาง เทพหมาป่าก็ได้สังเกตเห็นใครบางคนเขาก็ได้พูดออกไปในทันทีว่าหาที่นี่เจอด้วยอย่างนั้นนะหรอ
เจ้า
เทพกวางก็ได้พูดออกมาเช่นกันว่าข้าคิดว่าภาพมายาจะล่อให้เจ้าออกไปจากขาลวดซาได้เสียอีกประเมินเจ้าต่ำเกินไป
ข้า
เจ้ามาที่นี่เจ้ามีเรื่องอะไรกันแน่ ชายหนุ่มผู้นั้นจึงได้กล่าวออกมาว่าข้าไม่ได้มีประสงค์ร้ายเป็นมือปราบมารมาจากต้าฮั่นมีนามว่าจางหลิวที่ข้ามาก็เพื่อของชิ้นเดียวหวังว่าทั้งสองคนจะชี้แนะให้แก่ข้า
ข้า ซึ่ง
ของที่จางหลิวต้องการนั้นมันก็คือมุกมังกรนั่นเอง เมื่อเทพหมาป่าได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้โกรธมากๆจึงพุ่งตัวจะเข้าไปทำร้ายจางหลิวแต่เทพกวางก็ได้ร้องห้ามเอาไว้เสียก่อนก่อนในข้าถามความปรารถนาของเขาซะก่อนและภาพก็ได้ตัดมาที่เซียงซูกับเฉินซิง
เขา ช้า
ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินอยู่นั้นมันก็ได้มีเสียงของใครบางคนพูดขึ้นมาว่าราชาแห่งดินแดนซือเลอมือปราบมารพวกเจ้าขึ้นมาเถิดสองคนจึงได้ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปจนไปพบกับโลงศพมากมายเซียงซูเขาจึงได้นำศพของราชาอาเคอร์เลอร์ไปไว้ในโลงศพเสียงปริศนานั้นก็ยังพูดเชิญชวนให้ทั้งสองคนเดินขึ้นมาทั้งสองจึงได้เดินลัดเลาะไปตามหุบเขาได้ไปพบกับเทพกวางและเซียวซานซึ่งเสียงเสียงนั้นก็คือเสียงของเทพกวางนั่นเองมีนามว่าลูอิงและเขาก็ได้เล่าว่าตัวของเขากับเทพหมาป่าได้พลังมารมาจากเทพมังกรจูอินได้กลายเป็นเทพที่ปกป้องขาลัวซาแห่งนี้ตอนนี้พลังเริ่มสูญหายไปหมดแล้วตัวของเขาจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วซิงจึงได้เดินเข้าไปดูบาดแผลของเทพกวางซึ่งบาดแผลมันก็ได้ซึมลึกเข้าไปในกระดูกแล้วโคมจิตก็ไม่สามารถรักษาได้ซานจึงได้นำบางสิ่งบางอย่างมาให้กับเทพกวางเทพกวางจึงได้นำสิ่งสิ่งนั้นให้กับเฉินซิงดูในสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือเถ้ากระดูกของเฟิงหวงนั่นเองเทพกวางก็ได้ให้เฉินซิงเก็บสิ่งนี้เอาไว้บางทีเฟิงหวงอาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ได้เมื่อ
ทั้ง และ จน ถ้า จน เฉิน เซียว ซึ่ง เพราะ
สิบสอง ปีก่อนเทพหมาป่าสัมผัสได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นฤดูหนาวเทพหมาป่าได้รับบาดเจ็บหนักและเมื่อพาเด็กคนนี้กลับมาได้เขาก็ได้ส่งมอบพลังมันที่เหลือให้กับเซียวซานจะลาลับไปตัวของข้าเองก็โดนพิษนี่คือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นผีดิบพิษนั้นมันคือเลือดของเทพมารนั่นเองซึ่งเทพมารนั้นก็คือซือโหยวนั่นเองกวางก็ได้เล่าต่อไปว่าซือโหยวได้นำกองทัพของพวกเขาออกจากขาลัวซาราชาผีดิบที่เจ้าต่อกรด้วยเมื่อสักครู่นี้มีนามว่าซือหมาอวีที่ข้าคิดจะไล่เซียวซานออกไปเพื่ออยากให้เขาอยู่รอดต่อไปได้เขากลับคิดอยากจะช่วยข้าเขาเห็นว่าชุดของราชาอาเคอร์เลอร์คุณตาจึงได้ลักพาตัวเขามาที่นี่เซียวซานก็อยากให้เฉินซิงนำพลังของโคมจิตออกมารักษาเทพกวางเฉินซิงจึงได้ทำตามที่เซียวซานอยากให้ทำซิงก็ได้สงสัยว่าคนที่ชื่อจางหลิวถูกซือหมาวีจับตัวไปอย่างนั้นนะหรอไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคนที่ชื่อจางหลิวที่เจ้ากล่าวถึงน่ะได้นำเอามุกติ้งไห่ออกไปจากที่นี่ตั้งแต่สามร้อยปีก่อนแล้วเหลือพลังมารไม่มากแล้วให้ข้าช่วยพวกเจ้าเถิดนะข้าสัมผัสได้ว่าดินแดนซือเลอกำลังเกิดเรื่องขึ้นจะนำทางพวกเจ้าไปทางลัดพาเซียวซานไปด้วยนะเฉินซิงก็ได้อุ้มตัวของเซียวซานไปหาฝูงหมาป่าขณะที่กำลังรอเทพกวางนั้นเซียวซานก็ได้มองหาเทพกวางไม่ยอมหยุดเลยเทพกวางลงมาจากภูเขานั้นเซียวซานเขาก็รู้สึกดีใจมากๆเทพกวางก็ได้นำทางไปในระหว่างการเดินทางเฉินซิงก็พยายามชวนเซียวซานพูดคุยไปด้วยเทพกวางกับเซียงซูก็ได้พูดคุยกันเทพกวางก็ได้กล่าวขอให้ทั้งสองคนน่ะดูแลเซียวซานแทนตัวของเขาด้วยนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
วัน ก่อน ซึ่ง เทพ เดิม แต่ และ เฉิน มันไม่ เขา ข้า ข้า ในขณะ และเมื่อ และ เทพ และ
เมื่อใกล้ถึงดินแดนซือเลอแล้วนั้นร่างของเทพกวางก็ได้แตกสลายไปและเมื่อเซียวซานเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ได้ร้องไห้ตามเทพกวางจิตวิญญาณของเทพกวางนั้นก็ได้มากล่าวขอบคุณทั้งสองคนก่อนที่จะจางหายไปเฉินซิงก็ได้พยายามปลอบเซียวซานเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงทุกคนก็ได้พบว่าเมืองน่ะได้พังทลายไปหมดแล้วผู้คนก็พากันล้มตายไปกันจนหมดซิงก็ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตเขาก็ได้รู้สึกเสียใจมากๆไม่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิเรื่องมันต้องไม่เป็นแบบนี้เฉินซิงเขาก็ได้ร้องไห้ออกมาจนเขานั้นสลบไปและเมื่อเขาฟื้นขึ้นมานั้นเด็กน้อยเซียวซางก็คอยดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาทางด้านของเซียงซูนั้นเขาก็ได้รวบรวมศพมากองเอาไว้และเมื่อเฉินซิงเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ได้ไปช่วยเข็นศพมากองรวมกันเซียงซูเขาก็ได้จุดไฟเผาศพจนหมดสิ้นเซียวซางก็ได้เก็บดาบเล่มหนึ่งมาให้ทั้งสองคนดูดาบเล่มนั้นมันคือดาบของผีดิบนั่นเองเซียงซูก็ได้พูดกับตัวเองว่ามันเป็นเพราะพวกผีดิบใช่ไหมจะเป็นนักรบผู้พิทักษ์ให้กับเจ้าเองและข้าจะออกจัดการพวกมันให้หมดสิ้นไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขสยงหนูเฉินซิงก็พยายามร้องห้ามเอาไว้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยความแค้นเจ้าต้องใจเย็นลงให้ได้นะเซียวซานเขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่างเขาจึงได้นำตัวของเฉินซิงไปซูจึงได้วิ่งตามไปเช่นกันและสิ่งที่เขาเจอนั้นก็คือฝูงของผีดิบนั่นเองซูก็ได้ไปจัดการพวกผีดิบพวกนั้นด้วยความโกรธแค้นเซียวซางก็ได้ช่วยจัดการพวกนั้นเช่นกันอีกด้านหนึ่งก็คือชาวบ้านที่ยังรอดชีวิตอยู่นั่นเองทุกคนก็ได้พากันดีใจมากๆที่ท่านประมุขน่ะกลับมาแล้วซิงก็ได้ส่งพลังของโคมจิตไปให้เซียงซูเซียงซูเขาก็ได้จัดการเหล่าพวกผีดิบพวกนั้นอย่างบ้าคลั่งเมื่อเขาจะถูกโหตัวยิงด้วยธนูนั้นเซียวซางก็ได้มาช่วยป้องกันเอาไว้ซิงก็พยายามบอกให้ทุกคนรีบถอยทัพไปก่อนเถอะยังไงพวกเราก็สู้พวกมันไม่ได้หรอกพวกมันมีมากเกินไปสามคนจึงได้ยอมถอยทัพไปในที่สุดซึ่งคนที่เหลือรอดนั้นก็มีเพียงเท่านี้ซูก็ได้ถามหาเซอร์หลัวเฟิงว่าเขาอยู่ที่ไหนชาวบ้านที่เหลือก็ไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนเมเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วไม่รู้ว่าซีซั่นสองจะมาเมื่อไหร่อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด
และ และเมื่อ เฉิน นี้ ทาง แล้ว ซึ่ง ข้า ข้าไม่ แล้ว เซียง เซียง และ เฉิน และ เฉิน ทั้ง เซียง อนิ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นามิด้วยนะคะ